สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง Mon Normal และผมก็คือหม่อน วันนี้เราอยู่ในเกม อาร์ โอ วี กันนะครับผม มาพบกับเจ้านักธนูนี่กันเลย นายยอนนั่นเอง ซึ่งมีคนบอกว่าเจ้านายยอนเนี่ยมันอ่อนมากนะฮะ แล้วก็แทบจะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ แต่วันนี้ผมจะเอาเจ้าตัวนี้มาเล่นนะฮะ เพื่อดูกันว่าฝีมือของผมนั้นเล่นเจ้าตัวนี้ได้โหดขนาดไหน ป่ะ เราไปดูกันเลย เริ่มเกมมาเราก็ไม่รอช้านะ อัพ skill หนึ่งไปหนึ่งก่อน หลังจากนั้นก็มุ่งไปเลน Abyssal Dragon ที่เราต้องการเลย จังหวะนี้เพื่อนๆตามมันด้วยอีกสองคน เพื่อเปิดการเพื่อเปิดศึกครั้งแรกแบบไม่รอรีนะฮะ เอาครับเจอมันแล้วครับจากนี้จังหวะนี้ผมใช้ skill หนึ่งยิงไปก่อนเลยฮะ เราบุกกันตั้งแต่เลเวลแรกเลยฮะ ยิงไปครับจังหวะนี้ปั๊บปั๊บปั๊บเอาเนี่ยฮะ มันสู้สามต่อสองฮะเผอิญว่าเราเอาเอาแบบมันมันจะใช้คิดว่าเอาแบบเอาสองมาลุมสามมันคงไม่ใช่ฮะ มันหลบเข้าไปในป้อมนะฮะ เรายิงโอ้โหนิดเดียวไม่ตาย ขออีกสักหน่อย อีกสักหน่อย อีกสักโอ้ย เราอ้อมไปฮะ จังหวะนี้เราอ้อมไปเลย อ้อม มันคงไม่หนีไปไหนหรอก มันกำลัง warp กลับบ้านครับ จังหวะนี้ยิง อื้อหือหนึ่ง first blood ไปครับผม ได้หนึ่งตัวอีกตัว warp กลับบ้านไม่ได้แล้วครับผม จังหวะนี้เราก็ดันป้อมรอมันนะฮะ รอมันมาก่อน เหมือนมันจะมาแล้วนะ โอ้โห เจ้า อื้อหือ ช้างทีมา จังหวะนี้เรายิงในป้อมได้ไหมฮะ ยิงได้ไหม โอ้โห เพื่อนตายครับ ตรงนี้ มันเข้าไปลึกขึ้นไปหน่อย จังหวะนี้เราทำเป็นเชิงหนีครับ หนีครับ เพื่อนมันจะมาช่วยไหม เพื่อนไม่มาช่วย เพื่อนไม่มาช่วยเราก็สวนกลับเองเลยครับ นี่ฮะ จังหวะนี้สตันไปก่อนหนึ่งที แล้วก็ยิงยิง มันไม่หนีฮะ มัน มันจะเอาเราให้ได้ครับ มันแค้นฝังลึกครับ มันแบบลึกฝังแค้น จังหวะนี้ อื้อหือ เรา โอ้โห มันบวกเข้ามาในป้อมครับ ป้อมช่วยโจมตีครับ จังหวะนี้ยิงครับ ครับ สตันโดนไหม โดนแล้ว จังหวะนี้ยิงไป โอ้โห มันได้ first blood เอ้ย first <laughs> blood ไปแล้วนี่หว่าครับ เอาอีกสักตัวครับ จังหวะนี้ฮะ นี่ฮะ มันขนาดมันสองตัวรุมเรามันยังสู้ไม่ได้เลย อีกสักทีได้อีกตัวไม่ได้ครับ โอ้โห double kill ไปครับ จังหวะนี้ โอ้โห เพื่อนมาแล้วครับ แต่เพื่อนบอก โอ้ กูมาทำไมเนี่ย โอ้ เพื่อนมาช้าไปนะฮะ เราเก็บไปสองแล้วนะฮะ แหม ใครบอกว่าตัวนี้มันอ่อนฮะ จังหวะนี้ฮะ เราก็ลุยกันไปต่อเนื่องเลยฮะ มันมา มันมา เรามา เอา มันเดิน มันหนีไป จังหวะนี้พวกเราเยอะกว่าไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นครับ ยิงแล้วก็ยิงอย่างเดียว แล้วก็ยิง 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 โอ้ย มันไม่ตายครับ จังหวะนี้ผมอ้อมก่อน อ้อมอยู่ เอาอีกตัวมันไปไหนแล้ววะ กลับแล้วสินะ มันอาจจะมา warp กลับในพุ่มหญ้านะครับ เอาไม่ต้องพุ่มฮะ อยู่ตรงนี้เลยฮะ เรียบร้อยฮะ ได้เอาลาแล้วครับ จำนวนเนี่ยความโหดของผมฮะ ไม่อยากจะเป็นสองรองใคร ใช่ไหมครับน้อนๆ เพราะผมนั้น คือแบบนักยิงธนูที่แบบอันดับหนึ่งอะ แล้วเพื่อนก็โดนป้อมยิงตายแบบงงๆ แล้วผมก็มาเจอไอ้เจ้านี่ดักหน้า มันก็ต้องสู้กันแบบนี้แหละครับ ฮะ ผมเป็นตัวยิงไกลมาสู้ตัวไปใช้ก็คงไม่ไหวอะ ถอยก่อนนะ มีเพื่อนมาช่วยแล้วครับ จังหวะนี้ยิงไปก่อน ยิง จะได้ไม่ได้ โอ้โห เรียบร้อยครับ สุดยอดครับ เพื่อนเปิด ulti kill ไปเลย มันถึงเวลาที่ผมจะต้องทำลายป้อมฝ่ายตรงข้ามสักทีแต่ก็มีไอ้เจ้าหมอนี่มาฝัง ขวางทางกันเหรอไม่ยอมให้โจมตีป้อมกันเหรอมันแกนั่นแหละไปก่อนเลย ยิงนัดนี้ อือหือ เรียบร้อยแล้วครับทำลายป้อมก่อนไม่รอช้า ผมมันแบบนักธนูอันดับหนึ่งไงใครมันแบบจะมาสู้ผมได้วะฮะแบบผมมันของจริงไง ผมแบบไม่รีรอเลยนะตอนเนี้ยคือแบบผมอันดับหนึ่งนะครับ ทุกคนนะใช่ไหม เนี่ยจังหวะนี้เดี๋ยวผมมาช่วยเลนกลางดีกว่าเลนของผมมันสบายๆแล้ว เอาสักตัวไปสองตัวสามตัวสี่ตัวไป เนี่ยเอาสักตัวเนี่ยไอไอผีเสื้อเนี่ยผมจะเอาแม่งเลยโอ้มันทำอะไรผมได้เนี่ยครับโอ้โหสบายๆเลยครับ ผมมันนักธนูไงอีกสักตัวไปมา แกมามาดิ มามันไม่กล้าออกนอกป้อมนะครับผมก็ยิงข้างนอกนี่แหละเพื่อนมาช่วยแล้วป้อมแตกไปจังหวะนี้โอ้โหมันมาเสริมมาเสริมสองต่อสองอะจังหวะนี้มันกระโดดใส่เพื่อนเราแล้วเราก็ยิงยิงยิง ulti ulti โอ้พูดไปแล้วก็ยิงซ้ำโอ้โหเรียบร้อยแล้วอีกสักตัวนะ อะไรครับเนี่ยทุกคนครับก็ผมมันอันดับหนึ่งนะครับ ผมต้องจัดการเจ้านี่ก่อนนะครับผม มันคือตำแหน่งเดียวผมเลยเจ้าแครี่ คือทุกคนครับ ผมจะลุยแบบไม่มียั้งแล้วนะตอนนี้ เพราะว่าผมเป็นใครผมเป็นใคร ผมมันเป็นนักธนูอันดับหนึ่งไง ใครมันจะกล้ากับผมวะเนี่ยถามจริงดูดูเนี่ย สบายสบาย คือทุกคนครับทุกคนไม่ต้องแย่งกันเป็นอันดับหนึ่งนะครับเพราะเดี๋ยวผมเป็นให้เอง จังหวะนี้นะก็ให้มันมาเนี่ยมันจะกระโดดใส่ผมแล้วไงอ่ะ มันจะโจมตีผมแล้วไงเนี่ยยังไงผมก็ตีอยู่เลือดเลือดเต็มเหมือนเดิมอ่ะเป็นไง โอ้ย ไม่จะเท่าไหร่กันเลย ผมมันอันดับหนึ่งเนี่ยทุกคนต้องจำให้ขึ้นใจนะครับว่าผมนั้นคืออันดับหนึ่ง ทุกคนไม่ต้องมาแย่งมาแข่งแย่งกันเลยนะฮะ เพราะว่าผมเสียสละเอง ผมเป็นให้เป็นไง ดูดิใครที่มันจะท้าทายผม มันก็ต้องโดนแบบนี้ มันคงถึงเวลาที่เราจะต้องโจมตีป้อมในมันแล้วล่ะ เพื่อที่จะจบเกมนี้สักที จังหวะนี้นะฮะ ไอ้มาเถอะไอ้พวกแบบ คือเกมเนี้ยผมคิดว่า มันไม่มีใครมา สู้กับผมไหวแล้วทุกคนแบบ เนี่ยคือแบบผมทำลายป้อมมันได้แบบง่ายๆฮะ ดูครับมันจะมาสักกี่ตัว สบายๆฮะ โอ้โหไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยเอางี้ ผมจะจบเกมนี้เลยก็แล้วกันนะ เพื่อแบบ เป็นการปิดฉาก ความเป็นที่หนึ่งของผมนะฮะเพราะว่าถ้าเล่นต่อจากนี้ผมอาจจะตายก็ได้ <laughs> มีโอกาสพลาดได้เสมอนะ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ทุกคนจำไว้ดีครับผมคือ เอ็น โอ หนึ่ง นะฮะ ชัยชนะครั้งนี้นะฮะไม่ใช่เป็นของผมคนเดียวเนี่ยครับทุกคนดูดิครับ เอ็ม วี พี ของเกมก็ยังเป็นผมอีกครับ คือจะให้ผมพูดยังไงครับผมก็ไม่อยากจะอวยตัวเองนะแต่ เอ็ม วี พี นะมันคือเนี่ย มันคือผมอะฮะก็ ก็ฮะโอ้โหได้ฉายา Legendary ก็นะฮะทุกคนก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมชนะฮะ ก็ผมโอ้มีคนกดไลค์ให้ผมครับเพราะงั้นผมก็จะกดให้ทุกคนนะฮะ สำหรับวันนี้ฮะเราผมคงต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บายบาย